ดิฉันขอใช้โอกาสนี้กล่าวให้ทุกท่านทราบถึงประวัติการก่อตั้งบริษัทพัฒนาสปอร์ตคลับและแนวคิดการสร้างศูนย์กีฬา ดิอารีนาโดยสังเขปดังนี้ บริษัทพัฒนาสปอร์ตคลับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยท่านประธานดรสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ เพื่อสานต่อปณิธานความฝันของอดีตท่านประธานดรพัฒนาจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ก่อตั้งไทยสมิตกรุ๊ป ที่อยากจะมีสนามกอล์ฟด้วยเป็นผู้ที่รักในการเล่นกอล์ฟ แต่ความฝันดังกล่าวมิได้เป็นจริงเมื่อช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ ดังนั้นด้วยความรักความอาลัย และเพื่อสร้างเกียรติประวัติให้แก่ผู้ก่อตั้งธุรกิจของครอบครัว ท่านประธานดรสมพรจึงได้สานฝันของอดีตท่านประธานดรพัฒนาให้สำเร็จลุล่วง ดังนั้นในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงได้กำเนิด พัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทสนามกอล์ฟ ยี่สิบเจ็ด หลุม รวมไปถึงคลับเฮาส์ โรงแรม ร้านอาหาร convention center ฟุตบอลสเตเดียม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสิบสอง ไร่ โดยท่านประธานดรสมพรยังมีความตั้งใจที่จะสร้างให้พื้นที่แห่งนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำหรับครอบครัวที่รักกีฬาที่จะได้มาพักผ่อน พร้อมทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ซึ่งวิสัยทัศน์นี้ก็ได้เป็นแนวทางให้ผู้บริหารและพนักงานใช้ในการดำเนินธุรกิจ ประกอบกับโอกาสในการสร้างพื้นที่ที่รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมด้านกีฬาและสุขภาพ จึงทำให้เกิดการขยายการลงทุนเพื่อสร้างจุดมุ่งหมายของการกีฬาแห่งใหม่ และในวันนี้ ดิอารีนา ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬามาตรฐานสากล ก็ได้เสร็จสมบูรณ์และพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเป้าหมายของ ดิอารีนา คือการเป็นศูนย์ฝึกกีฬาระดับนานาชาติ หรือ World Class Sport Destination ด้วยอุปกรณ์กีฬาที่ได้มาตรฐานสากล ทันสมัย มีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบวงจร สามารถใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมกีฬาและการแข่งขัน เพื่อเพิ่มศักยภาพการกีฬาแก่เยาวชน นักกีฬาระดับสมัครเล่นไปจนถึงระดับกีฬาอาชีพ รวมถึงประชาชนบุคคลทั่วไปที่ต้องการออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างพลานามัยที่สมบูรณ์ โดยภายในศูนย์ประกอบไปด้วย สระว่ายน้ำ ห้าสิบ เมตร สิบ เลน ซึ่งได้รับการรองรับโดยสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติ หรือฟีน่า เลนปั่นจักรยานระยะทาง หก กิโลเมตร ลู่วิ่งรอบทะเลสาบระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ฐานกิจกรรมด่านกีดขวางหรือ Obstacle Course ที่มีฐานทั้งสิ้น สิบเอ็ด ฐาน สนามฟุตบอลสเตเดียม ซึ่งสามารถจุผู้ชมได้ถึง เจ็ดพัน ที่นั่ง และสนามซ้อมฟุตบอล สอง สนาม มีขนาดตามมาตรฐานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า สนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มหรือฟุตซอล ในขนาดตามมาตรฐานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ อาคารเบสแคมป์ จุดให้บริการอาหารเครื่องดื่ม อุปกรณ์กีฬาต่างๆ และสิ่งอำนวยความสะดวก Energy Lab Fitness and Performance Center ที่มีอุปกรณ์และเครื่องมือทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออก โดยผู้บริหารและทีมงานทุกคน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ดิอารีน่า จะเป็นอีกหนึ่งบริการใหม่ ที่สามารถนำกีฬามาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ เพราะกีฬานอกจากจะสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย ยังสามารถสร้างพัฒนาการด้านอารมณ์ สังคมและสติปัญญา ดังนั้นพื้นที่แห่งนี้จึงมีโอกาสที่จะรองรับการเติบโตของไลฟ์สไตล์คนรักกีฬา และเป็นศูนย์ผลิตนักกีฬาคุณภาพ รวมถึงเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงบุคคลทุกเพศทุกวัย ให้นำกีฬามาพัฒนาชีวิต พร้อมกับสัมผัสถึงความสะดวกสบาย ความปลอดภัยจากการจัดพื้นที่ใช้สอย และการให้บริการต่างๆภายในศูนย์ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอใช้โอกาสอันดีนี้ ขอขอบพระคุณทุกหน่วยงาน องค์กร และบุคลากรทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงลูกค้าทุกท่าน ในการช่วยเหลือและสนับสนุน ในรูปแบบต่างๆ ในตลอดระยะเวลาในการดำเนินการที่ผ่านมา และดิฉันขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในพิธีในวันนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนอันดีเช่นนี้อย่างต่อเนื่องไปในภายภาคหน้า ขอบคุณค่ะ